ว่าจะได้สิบสองล้านไปยังเนาะนี่
โอ้มานั่งรับหมอลำพนักงานมันสามแสนคนเนาะ
ของมาเต้นแบบนั้นเอาแบบงามๆดีกว่า
ห้าสามห้าสามแปด
บ่
แปดสอง
ห้าสามเนาะเบิ่งมาเด้อพี่น้อง
ห้าสาม
เพิ่นให้เลยเด้
ที่แล้ว
เพิ่นบ่ได้
ข้างล่างเลย
ลำไล่เด้ให้เที่ยเดียวแล้วเลยจบทีมก็จีดไปเรื่อยดอกตายตายเอาเด้อ
ห้า
เด้อเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
อันนี้แปะกันเนี่ยนับนับใส่กัน
ห้าแปด
อืม
ห้าแปด
สองเห็นบ่น่ะ
ห้า
ตัวเดียวตัวตัวสอง
สาธุสาธุ
ห้าแปดสอง
ในในแผงลอตเตอรี่เฮามีบ่บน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 
ได้ไหมคะ
เขียนเขียน
เขียนบ่
แปด
เจ็ด
เจ็ด
แปดเจ็ด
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 นะครับเขียนลงดิน
เขียนลงดินไปแปดเจ็ด
แปด
แปด
เปียกันเลยเนี่ยนับกันเอา
สองสองฟังเบิ้งฟังเบิ้ง
มันคือกันไว้หรือว่าอะไร
ชมจากที่ไหนบอกแปดสองกับแปดเจ็ดเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับผมอ่าเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นแปด
แปดแปด
สองแปดสอง
ห้าแปดสอง
แปดสองเขียนเขียนเขียน
ข้างล่าง
ข้างล่างเป็ด
แปดเจ็ด
เจ็ด
เขียนแปดเจ็ดเขียนที่เจ็ดแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เขียนที่แปดเจ็ดนะครับ
ห้าแปดสองกับแปดเจ็ดนะครับผมยังไม่ทำพิธีเด้อทุกคน ยังเลยครับสื่อกับแม่ตะเคียนนะครับ
ยายจดไว้แล้ว ยายจดไว้แล้ว
พันหาพันแปดคือของเขา
ยายจดแล้ว ยายจดแล้ว
ก็ยังกันตัวว่า
แปดสอง
เขียนลงดินอีกแปดเจ็ดนะครับท่านผู้ชมสามตัวห้าแปดสอง
ข้าเสียใจ มีแต่คนโกหก วันนี้ก็ให้แค่นี้แหละ
คนจริงใจก็มีอยู่
บ่ได้โกหกหรอกครับบ่ได้โกหกบ่ดอก
ผู้หญิงอ่ะ สัญญา
จ้าผู้หญิงสัญญา ผู้หญิงบ่โกหก
วันนี้ถ้าข้าได้ให้ไปเป่งๆนะพวกเองต้องมานางรำทุกคนนะ
จ้าล่ำล่ำล่ำ
บ่ให้ได้เถอะ
สัญญานะ
จ้า
ใครจะมาสัญญากับแม่
ไปฝึก
คนนี้แหละมาสัญญากับแม่นะ
สัญญา
ลุกมา
สัญญาเลย
แต่สัญญาแล้ว
ให้ถูกเด้ให้ถูกเด้
พวมึงถูกทุกคน
ใช่ให้ถูกถูกสิมาล่ำคือกัน ให้ตรงตรงๆอย่าให้กลับอย่าให้ขึ้นอย่าให้ลง
ค่ะ อย่าพูดมากให้เท่าไหร่ก็เอากูให้งวดแรกไอ้นางนี้มันก็ยังไม่มันมันก็ยังไม่ซื้อเลย
จ้าแม่นแท้ถูกแม่นอีหลีจ้าแม่นอีหลี
กูให้มันมันก็ยังไม่ซื้อ
จ้า ปึกอีหลีนั่นล่ะ
มันอยากได้แต่สามตัว
จ้า
คนเราแค่สองตัวก็ซื้อไปเถอะ
คือเว้าถือแก่แม่ตะเคียนเลยแม่นอีหลีแม่นอีหลี
มายังไม่ขอติดตาม
แม่ตะเคียนถ้า
ได้สาม
ถ้าจะเรียกท่านมาไหว้จะบอกว่าชื่อแกน่ะ มาลี
เขียนชื่อให้แน่มา
โอ้มาลีจำได้อยู่
เออมาลี
จ้า
ชื่อแกมาลีล่างนะแปดเจ็ดนะล่างนะแปดเจ็ด
ล่างแปด
มีกระดาษบ่เอากระดาษกับปากกาให้เพิ่นเขียนดีกว่า
มาลี
ขอขอกระดาษนะครับ
นั่นนี่
เนี่ยเลข
ลูกหลานโลภอีหลีล่ะอยากได้สามตัวสองตัวมันได้หน่อยเว้าตรงๆสิล่ะ
วันที่หนึ่งเขาสัญญาว่าพระอาจารย์บอกว่าจะมาสร้าง
วันที่หนึ่งคนใดอยู่
รอบแรกๆเลยยี่สิบกว่าปีผ่านมา
บ้านอื่นบ้านอื่นนะ
เขาอยู่บ้านอื่นคนอยู่ทางภาคใต้
อยู่ภาคใต้
นั่น
ไม่รู้หรอกเขามานั่งรอบแรก ๆ เลย ชาวบ้านก็ยังไม่เคยมานั่งเลยอยู่ตรงเนี้ย
แมน แมนตั้งยี่สิบปีผ่านมาแล้วล่ะยังจำได้โดนเนี่ยเนาะเจ้าแม่เอ้ยยังจำได้โดน
หมอลำมาเพิ่นก็บ่เอามาข่าวอยู่
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ว่าเนี่ย
เขาจะเอาเขาบนเขาว่าเขาจะเอา
ท่านก็เลย
หมอลำหน่อยมางั้น
ท่านก็เลยองค์เนี้ย
วันนี้ว่าถือหลายเป็นล้าน
ท่ผู้ชยนะ
หลายๆล้าน
ผู้ชายเข้ามาดูแลท่านเพราะว่าท่านเกลียดผู้ชายยี่สิบปีผ่านไปนานแล้ว
บัดนี้ขอโอกาสโอกาสใหม่เนี่ยเด้อแม่นางตะเคียนก็ได้
แม่นางมาลี
กดขายแน่แม่นางมาลี
มาลีมาลี
ขายลูกหลานแน่
มาลี
มาลีบ่
จะให้เท่าไหร่เนาะให้ก็ไม่ซื้อ
มาลีก่อน
สิซื้ออยู่ดอกบัดนี้บางหันพลาดอีหลีล่ะอยากได้หลายบ่อยากได้สองตัวอยากได้สามตัวมันค่อยสิได้หลาย
ท่านก็เลยบอกว่าน่ะ คนที่ทำให้ท่านเจ็บแล้วท่านก็ให้สองตัว ไม่เคยอยากให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรอก
จ้า
ท่านจะค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เออบ่ให้รางวัลที่หนึ่ง
อู้ละล่ะบัดนี้
เพราะว่า
โอเคแล้วล่ะ
เพราะว่าจะให้ถูกไปเรื่อยๆ แต่ห้ามผู้ชายเข้ามา
โอเค
พัวพันแล้วก็มาทำอะไรที่สิ่งไม่ดี
ชนะผู้ชายจะถอยตัวนี้
โอเค
เพราะว่า
อันนี้ถอยก่อนผู้ชาย
ไม่ได้
ยังมาแต่ไสนี่
มาแต่เอาเลขแล้ว
ฮะ
เอาเลข
เอาเลข เอาเลขหยัง
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียน
แม่ออมมาสื่อ
อ๋อ อันนี้ที่เขาว่าถือกันสามตัว
ถูกสองงวดติดแล้ว
สองงวดติดแล้ว
นี่งวดที่สาม
เอาเอาได้ตัวใด
นี่ได้มาแล้วนี่เขียนมาแล้ว
หอบมาใหญ่เลย โอ้ยได้มาแล้ว
เอา
เอาเอาเอาโอ้นี่ตัวนี้
โอ้บ่มี
ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับแปดห้าแปดสองแปดเจ็ด
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
กับแปดเจ็ด
กับแปดเจ็ด
แค่นี้
แค่นี้อ่าเอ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 าเพิ่นอย่างเพิ่นรีบเพิ่นรีบเพิ่นรีบเปิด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 .